นางออง ซานซูจีจัดการบรรยายสรุปเกี่ยวกับนโยบายต่างประเทศของเมียนมาให้กับคณะทูตในกรุงเนปิดอร์นะครับเพื่อให้ประชาคมโลกนั้นสนับสนุนเมียนมาในด้านนโยบายและการพัฒนาความสัมพันธ์ระหว่างประเทศครับ นางออง ซานซูจีที่ปรึกษาแห่งรัฐและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศเมียนมาเชิญคณะทูตานุทูตจากหลายประเทศเข้าร่วมรับฟังการบรรยายสรุปเกี่ยวกับการบริหารงานด้านนโยบายการต่างประเทศเมียนมาที่จัดขึ้นในกรุงเนปิดอร์ นางซูจีระบุว่าการจัดการบรรยายดัง กล่าว
I don't want to see creating a foreign policy
มีจุดประสงค์เพื่อ พัฒนาความสัมพันธ์ระหว่างเมียนมากับ นานาประเทศ
that is based
พร้อมทั้งเรียก ร้องให้นานาชาติ
only on getting our own way.
สนับสนุนเมียน มาในการดำเนินนโยบายต่าง
Is not We want to get our own way, of course, but we hope that
ๆ ขณะที่เอกอัครราชทูตแห่งสหภาพยุโรปแสดง ความเห็นเกี่ยวกับการจัดการบรรยาย
we can get our friends to help us to get our own way willingly
ครั้งนี้ว่า ถือเป็นการริเริ่มที่ดีและเป็นที่ น่าพอใจมากสำหรับทุกคน
and out of friendship and out of the conviction
รัฐบาลเมียน มาชุดปัจจุบัน
that what we are asking for is not unreasonable.
ได้รับเลือกเข้ามาบริหารประเทศเมื่อปลายเดือนมีนาคมที่ผ่านมาซึ่งถือเป็นรัฐบาลพลเรือนครั้งแรกในรอบมากกว่า 50 ปีของเมียนมาครับ